แถว จังหวัดน่านแล้วก็ใกล้เคียงเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับ การเปิดสำนักงานตัดริบบิ้นก็ตัดไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลา ที่เป็นมงคลนะครับก็คือ 9:09 น.วันนี้ต้องขอบคุณ ท่านผู้นำ ของทางอำเภอเวียงสาท่านกำนันนะครับกำนันสกลนะครับที่เข้ามาตัดริบบิ้นนะเปิดสำนักงานสาขา เวียงสาของเรานะครับ RGA สาขาเวียงสาในวันนี้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ด้านนอกครับสมาชิกกำลัง ทยอยเดินทางมาถึงกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราพระสงฆ์ทำพิธีด้านในนะครับ พระสงฆ์กำลังเดินมานะครับ กำลังทยอย มากันนะครับนี่ฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือแล้วก็มาร่วมกันทำบุญเปิดสำนักงาน RGA สาขาเวียงสาของเรานะครับ นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ <laughs> ครับ เริ่มทยอยมากันแล้วนะครับ นะ ครับ ส่วนการทำพิธีเปิด ตัดริบบิ้นตัดเรียบร้อยนะครับใช้เวลา ที่เป็นมงคลก็คือ 9:09 น.นะครับตัดไปเรียบร้อยนะครับ สำนักงาน สาขาเวียงสาของเรานะครับ RGA สาขาเวียงสานะครับจะอยู่ติดกับ บขส.เลยนะบขส.ตรงนี้นะครับนะ ถนนใหญ่ก็จะไปทางนู้นนะครับ ตอนนี้เป็นซอยเข้ามานะฮะ มีร้านค้านะครับ ร้านอะไรเยอะแยะเลยครับเป็นบขส.นะครับที่เวียงสาของเรานะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับวันที่29นะครับเราก็เปิด สำนักงานเวลา 9:09 น.เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้สมาชิกเริ่มทยอยเข้ามานะครับตอนนี้เรารอพระสงฆ์มาทำก็จะขอเรียนเชิญ นายหมวดตรีสกลนะครับเนตรใสวรกุลนะครับท่านเป็นตำแหน่งรองประธาน สภาพันธ์กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ17 จังหวัดภาคเหนือของเรานะครับนี้ท่านให้เกียรติมาเปิดสำนักงาน RGA สาขาเวียงสาจังหวัดน่านของเรานะครับก็ยังไงขอเรียนเชิญ พ่อกำนันนะครับ ตรีสกลเนตรใสวรกุลนะครับท่านมาเปิดสำนักงานสาขาเวียงสาของเราวันนี้ขอเรียนเชิญท่าน ครับ อ้าวขอให้ร่ำรวย
ร่ำรวยครับ
ทุกท่านพูดพร้อมกันนะขอบคุณ RGA ครับ ขอบคุณ RGA ขอบคุณ RGA ขอบคุณ RGA โอเคครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่งมั่งก็ได้เนาะ ถ่ายรูป ช่วยครับถ่ายภาพนิ่งเลยนะ เครื่องใครมั่งก็ได้ช่วยถ่าย
วิดีโอเดี๋ยว
อาจารย์จะได้9 นาทีแล้วพี่
จะอนุมัติไหม ว่าคนนี้มันมีผลงานไหมอะไรไหม
แอดมินต้องมาถามเราก่อนนะ
ไม่ถาม
อ๋อแต่ที่ผ่านมาเนี่ย
เขาจะคุยกับคนนั้นว่า
แต่ที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดน่านเนี่ยส่วนใหญ่ต้องผ่านเราใช่ไหม
อ่า
ผ่านก๊อตก่อน
ครับเพราะว่าผมของ่ายหน่อย
อ๋อ
ของงบง่ายหน่อย
เรา
คนอื่นมันใหม่อยู่
เราเปิดสำนักงานอ่ะมันมีการอบรมเยอะไหมทุกวันไหม
ไม่ทุกวันครับ
ไม่ทุกวัน
นี่ผมที่เปิดผมประชุมแค่3 ครั้งเอง
ก็เพิ่งเปิดมาไม่นานนี้เหรอ
3 เดือนกว่า
3 เดือน
เดือนละครั้ง
เดือน
ประมาณ3 เดือน
เออแล้วเป้าพวกเนี้ย เราไปหาเป้ายังไงส่วนใหญ่เห็นมีแต่คนแก่
คนแก่เขาอยากมีรายได้ คนแก่มีลูกหลานไม่ดูแลมั่ง
ไม่แล้วเขาใช้โทรศัพท์ได้เหรอ คนแก่
บางคนเก่งกว่าวัยรุ่นอีก
เออ
ครับบางคนเก่งกว่าวัยรุ่นบางคนก็ไม่รู้เรื่องเลยต้องสอนแป๊บเดียวลืมอีกละอย่างเงี้ย เราก็ต้องไปกำกับเขา
แค่บรรจงเก่งนะในการขอการกุศลได้เยอะเห็นในเพจบางคนบอกว่าการกุศลอะไรไปทีแจกส้ม3 ลูก ขอการกุศล
อันนั้น
ไปแจกของ
อันนั้นเป็นที่อื่นเห็นแล้วที่แจกส้มแจกอะไรอันเป็นจังหวัดอื่นครับ ของผมจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งปลาของมาม่าน้ำนมอะไรเนี่ยประมาณนี้